วันหนึ่งขณะที่ท่านเจ้าคุณนอน เดินลงมาจากพระอุโบสถวัดเทพศิรินทร์หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จ ในระหว่างประมาณปี 2510 2511 โดยขณะที่เดินผ่านพระภิกษุนวกะ 4-5 รูปจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่ริมกำแพงทางเดินออกมาจากพระอุโบสถ ท่านเจ้าคุณนอนหยุดกึกหันมากล่าวกับพระภิกษุนวกะกลุ่มนั้น พร้อมทั้งพยากรณ์สองเรื่อง เรื่องแรก ท่านกล่าวขึ้นเป็นเชิงปฏิสันถานว่า พวกเธอหนุ่มๆจบใหม่ๆ รู้ไหมว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดที่ตะวันออกกลาง พยากรณ์แรกที่ท่านเจ้าคุณนอนบอกว่า สงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดที่ตะวันออกกลางนั้น ยังไม่ปรากฏผล ส่วนพยากรณ์เรื่องที่ 2 ได้เกิดหลังจากนั้นไม่นาน ปรากฏว่าพระภิกษุนวรูปแรกที่ท่านเจ้าคุณนอนบอกว่าให้รีบๆสึกออกไป เมื่อสึกแล้วได้ไปเรียนวิชาแพทย์ต่อที่อเมริกา และได้เป็นแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่ที่อเมริกาในเวลาต่อมา พระภิกษุนวกรูปที่สองซึ่งท่านเจ้าคุณนอนห้ามปรามไว้ไม่ให้สึกนั้นเมื่อสึกออกมาแล้ว เพียงไม่นานก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตไป